สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเอเดินทางมาที่ตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับผม เป็นตลาดนัดโคกระบือของ ตำบลภูดิน อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ตลาดมีทุกเสาร์วันศุกร์นะครับพี่น้องท่านใดที่อยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายก็เข้ามาได้นะครับผมทุกเสาร์วันศุกร์นะครับผม งัวหลายอยู่นะครับพี่น้องบ่าวเอถ่ายสวยจักหน่อยนะครับมื้อนี้แสงแดดเข้ามาแล้วนะครับผมท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จักหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเอในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เอาเข้าไปเบิ่งราคางัวกันเลยนะครับผม เอาเบิ่งงัวตัวแรกก็พอเราห้องไรบันไดครับพ่อ
นี่บ่
แม่นครับผม
บอกคนนี้นี่
ห้องไรบันไดครับ
เก้าสิบเจ็ดครับ
เก้าสิบเจ็ด เอาผู้ใดมักงัวสายหูนะครับผม สายหูงัวงาม สมัยบอยอุบลดังๆนี่บ่หลุดแสนนะครับพี่น้อง แสนสี่แสนห้านะครับผม เอา ส่วนสูงประมาณเกือบร้อยหกสิบเซนนะครับผมเป็นงัวแดงนะครับ
พอดีครับ
สองปีพอดีบ่พ่อเอางัวหัวตะได้เขียวนะครับพี่น้อง เอา สองปีนะครับผมเป็นสัตว์ไปพ่อขึ้นจัก เอายังบ่ทันเป็นสัตว์นะครับรอรอบผสมนะครับผมงัวหูก็อายุประมาณสามปีนะครับ การเป็นสัตว์เพิ่นอยู่ประมาณสามปี ผสมสากงัวบามันจักหน่อยนะครับผม เก้าสิบเจ็ดว่าที่พ่อราคาห้อง เก้าหมื่นเจ็ดพันราคาห้องนะครับผม เอา เบิ่งต้นโตบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ เอา ประกันตำหนินะครับผมงัวสาวๆนะครับซิ่งๆนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวหู สายหูยาว พ่อพ่อเพิ่นเป็นสายใดพ่อ เอา บ่บ่มีใบเกิดมาบ่พ่อ เอาใบเกิด มีอยู่แต่ว่าอยู่กับพ่ออีกผู้หนึงนะครับเพิ่นเป็น ย่างเข้าไปในตลาดนะครับผม โอ้งามๆนะครับผม
มักเขาเจ้านำมาเด้
งามๆเชื่องๆนะพ่อเนาะงัวหู หายากอยู่ดิพี่น้องงัวทรงนี้นะครับผมยืนเชิดยืนงามนะครับผม
มันมันเนี่ย
โอ้สวยนะครับผม เบิ่งหน้าพี่น้องเบิ่งหน้า
หน้างาม
หน้าโหนกนุ่นนะครับผมเบิ่งเบ้าตานะครับผมสวยนะครับพี่น้อง
น้ำตาย่อยแป๊กๆ
ใบหูโกบงามนะครับผม โอ้ บ่ทันมีตำหนินะครับพี่น้อง เบิ่งสภาพแข้งนะครับแข้งขาดำทั้งสี่ขาสภาพเรียบสวยนะครับผมยืนสวยยืนงามเอาเข้าประกวดได้เลยพี่น้องผู้ใดที่ซื้อไปนะครับผม เข้าประกวด โอ้งามนะครับผม เบิ่งบั้นหางนะครับกกหาง กกหางสวยฝ้อยหางงามนะครับผม โอ้นมสีเต่าบ่มีติ่งแล้วครับพี่น้อง เอา พ่อฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับพ่อเพื่อพี่น้องเขาอยากได้นำเพื่อเพิ่นนำไปเบิ่งอยู่ขวากอยู่รักนะครับผมพี่น้องท่านใดที่มักนะครับ หลายคนนะครับมักสายหูนะครับผม บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางเขมรนะครับผมหรือว่า เมืองไทยเฮาก็ดีนะครับผม ตอนมาแห้งมาแห้งอีหลีนะครับพี่น้อง สายหูสายกระทบ ได้พ่อเราหาเบอร์จักหน่อยนะครับผม งัวมาทางไหนพ่อของเฮา เอาพี่น้องทางอำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอา เดี๋ยว ถ้าเอาเบอร์ก็พอแล้วจักหน่อยนะครับงัวงามๆนะครับผม หลายคนหลายท่านอยากเข้าไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นนะครับผม เบิ่งอยู่ในจอบ่าวเอแล้วมันบ่เต็มตาว่าซั่นเข้าไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มนำพ่อเราเข้าไปต่อรองราคากันอยู่พุ่นนะครับผม บ่ซื้อบ่หาเข้าไปกินน้ำกินท่ากันเบิ่งนะครับพี่น้อง โอ้ ต่อได้เบิดมื้อเนาะพ่อเนาะ เอา
จำบ่ได้จริง
เดี๋ยวให้พ่อเราหาเบอร์โทรจักหน่อยนะครับพี่น้อง ว่างามๆนะครับ
เวลาปัญหา
พอเราเปิดสมุดอยู่นะครับผม
เวลาปัญหา ผู้เฒ่าผู้เฒ่าปัญหายากแท้
เอาพอเราหาเบอร์อยู่นะครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับผม เอา เปิดสมุดอยู่นะครับพี่น้อง พ่ออยู่บ้านใดก็พ่อ
บ้านโนนชาติครับ
บ้านโนนชาติตำบลเนียงครับ
ตำบลหนองแวง
ตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์พ่อชื่อหยังครับ
สมนึกครับ
พ่อสมนึกเอาเข้าไปถามเข้าไปถามไทบ้านอยู่บ้านโนนชาตินี่ฮู้จักเบิดเนาะพ่อเนาะ เอาพ่อสมนึกเนาะพ่อเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมันนะครับผมพ่อเราหาเบอร์บ่เห็นนะครับพี่น้อง เอา เอา หลายวันไหนครับเนี่ย
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดง้อทองบ่ครับ
ท้องครับ
เอา มาเบิ่งง้อทองของแม่เรานะครับผม ฟาร์มนี่มีแต่ง้อทองง้อแม่ลูกง้อลูกตัวแม่นะครับผมใบมาแล้วนะครับพี่น้อง ง้อทองนะครับผม เจ้าแดงอลังการนะครับผม เอา สองกุมภาพันธ์หกห้านะครับผม ประกันทองนะแม่เนาะตัวนี้เอาประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยถ้าว่ามั่นใจมองตรวจท้องมีนะครับพี่น้องตลาดภูดินนะครับผม ตรวจด้วยเครื่องอุลตราซาวด์นะครับผมถ้ามีเจ้าของงัวเพิ่น บ่ได้จ่ายให้นะครับค่าตรวจท้องถ้าบ่มีเพิ่นจังจ่ายนะครับพี่น้อง เอาเพิ่นประกันท้องให้สี่สิบเจ็ดราคาห้องเนาะแม่เนาะ เอาสี่หมื่นเจ็ดราคาห้องต่อรองกันได้นะครับผม ย้อนแสงจักหน่อยนะครับพี่น้องขออภัยนะครับผมเบิ่งวันไทยนะครับ ลูกตัวเที่ยวใดแม่ในท้อง สามบ่
สองสาม
เอาประมาณสองหรือสามนะครับผม ส่วนสูงหลายปานใดครับได้วัดบ่ ร้อยสี่สิบเจ็ดได้บ่แม่
ได้ครับ
เอาร้อยสี่สิบเจ็ดบวกนะครับผม เอาเป็นงัวกระติดกระทบมากนะครับผมหน้าเพิ่นสวยนะครับพี่น้อง หน้าสวยๆนะครับสภาพเรียบดีนะครับบ่มีปัญหา นมสวยนะครับ สี่สิบเจ็ดประกันตำนี้ประกันทองเนาะแม่ เอาตรงหลังนี่ครับ ทองคือกันบ่แม่
ท้องท้องคือกันค่ะอีนั่นท้อง
เอา
ประเทศสามหนึ่ง
ตัวนี้ทอง เค เอฟ สามหนึ่ง เอา ทอง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับผม
สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่า
ครับ
เอาใบเบอร์หลอดมาแล้วพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ
สูงร้อยห้าสิบ
เค เอฟ สามหนึ่ง วันที่ผสม ยี่สิบสามมกราคมหกห้านะครับผม ประกันทองเนาะพ่อเนาะ
ครับผมตัวทองเรียบร้อย
เอาประกันทองนะครับผมสี่เดือนกว่าจะเข้าห้าเดือนนะครับพี่น้องหลายปานใดพ่อราคาห้อง
แม่นี่เปิดหกหมื่นสองครับ
หกสิบสองราคาห้องนะครับ
ครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกก็พอเนาะ
ครับผม
เอาหกหมื่นสอง งัวเวียดใหญ่ๆนะครับผมราคาหกหมื่นสองพอฟังแล้วครับพี่น้อง เอางามๆของพ่อเรา ติดตามไว้นะครับพี่น้องฟาร์มนี้มีแต่งัวงามนะครับผมราคากับพ่อฟังแห้งนะครับพี่น้อง เอา แม่ลูกหลายปานใดพ่อ
แม่ลูกเป็นเจ็ดสิบเก้าครับ
เอาแม่ลูกเจ็ดหมื่นเก้า
เก้า
ลูกผู้ลูกแม่พ่อ
ลูกแม่ลูกที่ไว้มีใบเกิดครับ
เอา ลูกแม่นะครับผม แม่สูงหลายปานใดพ่อร้อยห้าห้าได้บ่
ครับได้ได้ร้อยห้าสิบห้า
เอา ประมาณร้อยห้าสิบห้านะครับพี่น้องจากสายตาเราเอสูงแห้งนะครับผม เอา
ลูกได้เดือนกว่ามีใบเกิดใบหลอดครบ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนี่บ่ว่า
ครับแม่น
เอาลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกผู้ใดนำหาลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับผมพอแล้วนะครับผมกับแม่โครงสร้างใหญ่ๆจังซี่นะครับผม สิแม่นลูก ซี วาย ที่ใหญ่ดอกพี่น้อง ดึงไล่นะเอา
ใบพร้อมเรียบร้อยใบเกิด
ใบเกิดครบนะครับผมลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกราคาอีกเทื่อนึงเนี่ยพ่อ
เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดสิบเก้าราคาห้องนะครับพี่น้อง
ก็ได้
ต่อรองกันได้นะครับผมหรือว่าจะให้ส่งไก่ส่งไก่โทรไปถามกันเบิ่งนะครับผม
คุยกันได้
เอา แม่เพิ่นติดโบสถ์เด้ครับพี่น้อง
โบทครับโบทโบท
ลูกตัวเที่ยวใดพ่อย่างน้ำกลนอยู่นี่
ตัวที่สาม
ลูกสามลูกสามย่างน้ำกลนอยู่นี่นะครับผม โอ้สูงยาวเขาดีนะครับผมปล่อยหางสวยนะครับ
กินเก่ง ไล่ลูกนี่
กินเก่งกินเชื่องนะแม่เนาะอันพ่อเนาะ
ครับผม
งามๆนะครับผม
เชื่องกินเก่ง
รถนี่มีแต่สายกระทบมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งลูกเพิ่นยืนพี่น้องอนาคตไกลบ่ครับ หาเดือนเดือนละหมื่นครับไล่ไปเลยพี่น้องลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับตลาดต้องการแน่นอนนะครับผม เอา งามๆนะครับผมเจ็ดเจ็ดหมื่นเก้าแล้วพ่อเนาะ
ครับผมเจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดสิบเก้าราคาห้องซื้อนะครับพี่น้องต่อรองกันได้คือเก่านะครับผม
ต่อรองได้ครับ
ให้หน่อยให้หลายให้มาเบิ่งนะครับผมพ่อซื้อพ่อขายพ่อเราขายคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ครับ
เอาเจ็ดสิบเก้าแม่ลูกตัวนี้หลายปานใดครับพ่อบัดนี้
แม่นี่อยากได้หกหมื่นห้าครับ
หกสิบห้า
หกสิบห้า
ท้องคือกัน
ท้องสามเดือนกว่า
ท้องสามเดือนกว่า เอาผู้ใดมักสายหูนะครับผม เอา เป็นงัวกระทบหูแต่ว่าผสมบามันแดงนะครับผม เอา พริกแดงนะครับผมเจ้าบาโว เอส เค ห้าแปดหนึ่งของวิไลฟาร์มนะครับผม
ตรวจท้องเรียบร้อย
สิบสองมีนาหกห้านะครับผมประกันท้องนะพ่อเนาะ
ประกันท้องครับตรวจแล้ว
เอา ประกันท้องประกันตำหนินะครับผม สูงหลายปานใดพ่อ
ร้อยห้าสิบเจ็ด
ร้อยห้าสิบเจ็ดบวก
ครับวัดแล้ว
ราคาหลายปานใดครับพ่อ
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าเอา ผู้ใดมักงัวโครงสร้างใหญ่ๆราคาเบาๆนะครับผมแต่เก่างัวเวียดร้อย ห้าสิบขึ้นไปมีแต่เจ็ดหมื่นอัพนะครับพี่น้อง หกสิบห้ายังต่อรองพอเราได้นะครับผม
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองกันได้ประกันท้องประกันตำหนิเหมือนเดิมนะครับผม ประกันส่วนสูงให้นะครับพี่น้อง งามๆนะครับผม เอา อันนี้เป็นเครื่องอมนะครับพี่น้องปล่อยหางสวยนะครับ โอ้งามนะครับพี่น้องผู้ใดมัก งัวงามนะครับมาหาพ่อเรานะครับผม เอาพี่น้องเห็นชัดบ่ครับผม ยืนเฉิดยืนงามนะครับผม ถ้าไปยืนข้างหน้านี่ท่วมหัวคนแน่นอนนะครับผมถ้าพูดน้อยๆนี่เอาไว้จูงกินหญ้านี่
รวมหัว
ท่วมหัวนะครับผม ซื้อใหญ่ๆนี่เลยพี่น้องเมียจังบ่ด่านะครับผมซื้อน้อยไปแม่เฒ่าก็จมเมียก็ด่าเขาก็บ่ได้กินนะครับผม เอา พ่อฝากเบอร์ติดต่อจักหน่อยนะครับผมบัดนี้
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
หนึ่งหนึ่งสี่หก
หนึ่งหนึ่งสี่หกพ่อหยังครับ
พ่อยอดครับ
พ่อยอด
ครับ
เอาซื้อฟาร์มเขาซื้อว่าหยังก็พ่อ
ภาคกรฟาร์ม
พากรฟาร์มนะครับผม
อยู่อำเภอนามน
อยู่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาผู้ใดจะเข้าไปจับจ่ายซื้อขายน้ำพ่อเราอยู่ขวากอยู่ฟาร์ม
ครับอยู่คอกกะหลาย
มีอีกหลายเอาราคากับพ่อฟังจังซี่แหละครับพี่น้องพ่อเรามาตลาดผู้ดินได้ขายไปพ่อมื้อนี้
บ่ครับบ่
เอามาสวยจังหน่อยเนาะ
มาสวย
เอา
บ่ได้ขาย
ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผม
ครับผม ครับผมครับ
เอา มาสวยนะครับผม เอาขยับเข้ามาเบิ่งนะครับพี่น้องแม่ลูกนะครับ แม่ลูกห้องหลายปานใดครับพ่อ เอาพ่อเราเกางัวอยู่นะครับผม แม่ลูกห้องหลายปานใดพ่อ
ครับของเพื่อนครับ
โอ้
สี่สิบเจ็ดครับแม่ลูก
อันนี้อันนี้แม่ลูกผูเนาะพ่อเนาะ แม่ลูกผูนะครับผม สี่หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง
อยากก็ได้อีก
เอาต่อรองกันได้แม่สูงมาร้อยสี่สิบบวกเนาะพ่อเนาะ เอา
เรียกร้อยสิบห้าอยู่หรอก
ร้อยสี่สิบ ห้า บวกลบนะครับพี่น้อง เอา สี่สิบเจ็ดเนาะพ่อเนาะโอ้พอฟังนะครับพี่น้อง ซื้อแม่ลูกผูไปก็ได้ทุนขึ้นเร็วนะครับผมลูกได้เจ็ดแปดเดือนเท่ากับขายนะครับผม ขายสองหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้องไปเหลือแม่อยู่หมื่น
เขามันจะบ่ได้สามหมื่นอยู่บ่
เหลือแม่อยู่หมื่นกว่าบาทนะครับผมหาซื้อบ่ได้เด้พี่น้องแม่หมื่นกว่าบาท สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับผมราคาเพิ่นห้องไว้นะครับผม ราคาบอกห้องบอกต่อกันไว้นะครับผมต่อรองกันได้ โอ้ พ่อเลี้ยงนะครับพี่น้อง พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงบ่าวเอว่า เป็นงัวที่ทรงลูกสวยนะครับผมลูกได้พ่อสามเดือนไหมพ่อ
ลูกสามเดือนพอดีครับ
สามเดือนเต็มพอดี โอ้งามลูกตัวใดนี่พ่อ
ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับพี่น้อง โอ้ได้สดพร้อมแม่ลูกแรกเลยบ่คุณพ่อ
ครับลูกแรกครับ
แม่ได้ลูก
บ่โดนมันก็สิเอาไปเลี้ยงบ่โดนว่าอีกสองเดือนก็ขึ้นก็ได้ครับไม่ครับเอาดี
ตัวแรก งามงามงามนะครับพี่น้อง สี่สิบเจ็ดราคาห้องพ่อฟังนะครับผม
เนี่ยลูก
พ่อเอาไปเลี้ยงนะครับ ผู้อ่านเป็นนะครับพี่น้องผู้อ่านเป็นอ่านถูกนะครับเอาไปเลี้ยงไว้เนี่ยนะครับผม หรือว่า เสียวไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์เหมาะสมนะครับพี่น้องว่าแม่นี่
มันให้ลูกดีบ้างลูกเนี่ยมัน
ให้ลูกสวยนะครับผมเหมาะสมอย่างแห้งนะครับผม ลูกตัวผู้นะครับเบื้องหนังข้อนะครับพี่น้องลากลงดินนะครับผมปานลูกซีไว้นะครับผม ถ้าใส่ซีไว้แห่งสีอาญาเนาะพ่อเนาะ
ครับดีๆให้ครับ
เอา
เรื่องพันเดียวนี่
ขนาดเสื่องพันเดียวนะครับพ่อละวานนะครับผม พ่อฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับเจ้าพี่น้องเขาอยากได้นำศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์ สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
สามแปดสองเจ็ด
สามแปดสองเจ็ดพ่อยังครับ
ครับพ่อเมือดครับ
พ่อเหมือดงัวมาทางไหนพ่อเฮา
น้ำมนต์ครับ
เอาพี่น้องทางอำเภอน้ำมุนนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมันนะครับผมผมครับ
ครับ
เอา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ผู้อ่านเป็นอ่านถือเอาไปเลี้ยงนะครับผม
ไปไปไปหาแม่
โง่พ่อมแม่กับโง่
ไป
พ่อเลี้ยงนะครับผม
ไปไปเซ็กซี่
เลี้ยง เอา เซ็กซี่มันบ่อยากย่างนะครับพี่น้อง
มาพี่
อีเซ็กซี่นะครับเจ้าของเราว่า
ยังยังยังไปหาแม่
เซ็กซี่มันบ่อยากย่างนะครับผมเมียไปไสแล้วพ่อ
พูดแม่มัน
โอ้ มันอยู่ไกลเมียเถี่ย
แม่กับมัน
เอา เซ็กซี่นะครับผมบ่ได้เปิด
แม่กับท้องแล้วแม่กับท้องแล้ว
หลายมันได้พ่อนี่
แม่ลูกเนี่ยเปิดไว้ที่สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดแม่ลูก
สี่หมื่นแปดแม่กับหมานแล้ว
แม่ จักเดือนแล้วพ่อ
แม่ท้องได้สามเดือนแล้ว
ประกันท้อง
ประกันท้อง
เอา ผู้ใดมักซื้อสองได้สามนะครับผมเอามาเอาไอ้เซ็กซี่ไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง <laughs> บ่อยากย่างไปหาแม่นะครับผมมันเชื่องคนนะครับผมถ้าว่าหิวนมอีหลีงัวจังซี่สิบ่ไปหาแม่นะครับผม งัวมันเชื่องแฮงนะครับพี่น้อง
ผลหางดี
สี่สิบตัวใดก็พ่อ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
สี่หมื่นแปดพัน
เอา ราคาห้องราคาห้องผ่านกัน
คุณครับแม่มันครับแม่กับมันเลยครับแม่มันได้สามเดือนแล้ว
เอา
แม่แดงคุณแม่แดงนี่ยังอยู่นี่
สี่สิบแปด
แม่มันได้ลูกสามแล้ว
เอา เซ็กซี่นะครับผมซื้อเพิ่นนะครับผม เอายางน้ำกลนไปเบิ่งจักหน่อยนะครับพี่น้องสี่หมื่นแปดแม่กับประกันท้องนะครับผมท้องสามเดือน เอามาแล้วนะครับผม โอ้มาหาแม่แล้วนะครับผม สี่สิบแปดราคาห้องนะครับผม
ครับ แม่ลูกสามแม่ลูกสามตัวที่สี่อยู่ในท้อง
แม่ แม่ผสม แม่ผสมพ่อได้ไหมพ่อ
ผสมไอ้งัวอยู่บ้านไหนเอียงคำไผ่นี่แหม
โอ้เอา
บ่จากซื้อพ่อมัน
ซื้อเสียงดังนี่ครับพี่น้องงัวบ้านคำไผ่เพราะว่าบนโค้มตัวมา
ครับ
ลูกนี่หาลังตัวเก่งก็หลอดนะครับพี่น้อง
ครับ
งัวโค้มตัวบ้านคำไผ่นะครับผม
เบิ้งลูกเบิ้งลูกเบิ้งลูกรถพุ่น
เอา ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดพ่อ โคมตัวกันบ่
บ่ฮู้จักกันครับผมโตมา
เอา ลูกตัวนี้ก็ลูกโคมตัวมาคือกันนะครับผม เอาน้องเซ็กซี่นะครับผู้ใดอยากได้
แม่ให้ลูกดี
ผู้ใดอยากได้น้องเซ็กซี่ไปเลี้ยงนะครับผมสี่สิบ
เอาอีเซ็กซี่ไป
สี่สิบแปดราคาห้องพัน
สี่หมื่นแปด
เอาพ่อเลี้ยงแล้วครับผม
ไม่ได้บวกค่ารถ ต่อรองได้นิดๆ
ต่อรองได้นิดหน่อย อยู่ใกล้ส่งฟรีนะครับพี่น้อง
เอออยู่ใกล้
เอา
สี่สิบกิโลส่งฟรี
เขตกาฬสินธุ์เฮาพ่อเราก็ส่งให้ฟรีนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้งามนะครับผม ลูกอนาคตไกลติดโบสถ์ครบเครื่องนะครับ
ครบเครื่องครับหน้าตาดีหีดำ
แม่ก็บ่ต้องไปผสมแล้ว
แม่กับเครื่องแม่กับเครื่องอยู่
เอาบ่ต้องไปผสมแล้วแม่เพิ่นนะครับผม พ่อฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับผม
เบอร์ติดต่อก็ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดพ่อยังครับ
ครับ ห้อยไหนครับห้อยไหนน้ำมนต์ครับ
ห้อยนายหน้ามนนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม
ครับ ครับ
พ่อนายหน้ามนนะครับผมผู้ใดสนใจงัวก็พ่อเราก็ติดต่อพ่อเราได้นะครับผม เอา
เอาน้ำห้อยไหนว่าผิดหวังอย่างเที่ยหรอก
พ่อเราประกันให้เบิดนะครับพี่น้องแข้งขาหูตาสะดือประกันให้กันนะครับผม แม่สาวหลายมาไหนครับ เอา แม่สาวหลายมาไหนพี่ เอามาเบิ่งงัวแม่สาวหน่อยงามๆนะครับ หลายมาไหนครับ
สามสิบเก้าจ้ะ
สามสิบเก้าราคาห้องนะครับผมลูกตัวใดครับ มีใบบ่ เอาใบบ่มีนะครับผม ส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้บ่ครับ เอา ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับไปหาร้อยสามสิบนะครับพี่น้อง สามหมื่นเก้าพันนะครับราคาห้องนะครับพี่น้องต่อรองกันได้คือเก่า โอ้งามนะครับพี่น้อง ผู้ใดมักงัวสาวอนาคตไกลๆนะครับผม แข้งขาดีหน้าตาดีนะครับผมเนื้อหนังสวย สีแดงพิมพ์นิยมนะครับผมผู้ใดมัก ผู้ใดมักงัวสาว หลายคนมักงัวสาวหน่อยนะครับค่าสามหมื่นกว่านี่ ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น เอามาแล้วพี่น้องสามหมื่นเก้าพัน หน้าสวยครับ ใส่เมาอยู่ เข้าบ่ทันเจาะนะครับ งัวซุมื้อนี้งัวซุมื้อนี้ถ้ามันเชื่องเพิ่นบ่เจาะแล้วนะครับผมบ่มีคนเจาะนะครับพี่น้อง ถ้าเชื่องบ่มีคนเจาะแน่นอน สามหมื่นเก้าพันมาตัวครับพี่
สอง
เอาตัวนี้หลายปานใดครับ
เปิดไปสามหมื่นจ้ะ
สามหมื่นซื่อๆนี่
จ้ะ
เอางัวแดงเลยพี่น้องงัวแดงโบดนะครับผมสามหมื่นถ้วนนะครับผม ส่วนสูงประมาณร้อย สูสีกันนะครับผมกับตัวเมื่อกี้นะครับ เอา สามหมื่นนะครับพี่น้อง ต่อรองกันได้คือเก่านะครับผมให้หลายให้หน่อยให้เบิ่งนะครับผมพ่อซื้อพ่อขายกันนะครับผม เอางามๆนะครับพี่น้องเอา เสียวยกคู่เอานะครับผม เบิ่งเปรียบเทียบกันนะครับผมราคาสามหมื่นเก้ากับราคาสามหมื่นนะครับผม เปรียบเทียบกันเบิ่งนะครับ มักตัวใด มักสีใด มักเข้มมักจางนะครับ ตัวนี้ก็จะโบดครบเครื่องนะครับพี่น้อง พี่ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่พี่ยังครับ
ห้อยลี่กับมาลาใสจ้ะ
ห้อยลี่กำมะลาใสนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพี่มันๆนะครับผม ห้อยลี่กำมะลาใสนะครับผม ขนาดสวยแล้วก็บ่ทันบางนี่พี่น้องตลาดภูดินนะครับผมบ่ทันบางปานใดนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผม
เขาเว้า
บ่ทันบางปานใดนะครับผม
เขาหักตัว นี่
มาเบิ่งแม่ลูก
ออกแต่เป็น
แม่ลูกหลายปานใดครับไอ้
บ่ได้ได้เท่า
หลายปานใดพ่อแม่ลูก
เสาเก่าเลย
ห้าสิบเก้า
อืม
อ๋อ
เออ
ห้าหมื่นเก้านะครับผม
ขายได้ไหม
หาเรื่องต่อชีพไอ้
เออ ขายได้ไหมมีกำไรอยู่
ได้เขาเว้าผู้เดียวไหม
ห้าหมื่นเก้าพัน
มีกำไรอยู่
ลูกตัวเมียนะพ่อเนาะ
ขายไม่เอาแผน
เอาห้าหมื่นเก้าพัน
ให้แพน โอ้มันให้ถือว่าให้หัวน่ะ
งามๆนะครับพี่น้อง
มันได้หก
ห้าหมื่นเก้าพัน
หกหมื่นหกเนาะ เขาบ่ได้เปรียบ
เอา เมียประมาณลูกที่สี่วะพ่อ เอาลูกสามยังน้ำกลนอยู่นี่นะครับผม แม่เพิ่นมักเขาจักหน่อยนะครับพี่น้อง ห้าหมื่นเก้าพันราคาพอแล้วห้องบอกต่อกันไว้นะครับผม เอา ปากใหญ่แต่กินหญ้าดีนะครับผม ปากใหญ่ๆนะครับพี่น้อง แต่กินหญ้าดีนะครับผม พ่อแม่ตัวครับ เอามาคู่เดียวนี่บ่ เอา ขายแล้วมานแล้วนะครับผมฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่
เก้าห้าสองศูนย์
เก้าห้าสองศูนย์พ่อยังครับ
พอเจ็ด
พ่อจิตงัวมาทางไหนพ่อเฮา
สมเด็จ
เอาพี่น้องทางอำเภอสมเด็จนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมันนะครับผมพี่น้องทางสมเด็จนะครับผม งามนะครับผม เอา
เนี่ยฮะ
เอาขยับมือเบิ่งแม่ม่านอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง แม่ม่าน ท้องประกันท้องได้เนาะ
ประกันทองประกันทอง
ประกันท้องนะครับผม ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับผม ใบเบอร์หลอดนะครับพี่น้อง ท้องแรกได้ไว้ เอาเป็นงัวสาวท้องแรกนะครับผมท้องกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับผม เอาหายากกันเด้อพี่น้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับผม น้ำเชี่ยวเป็นเขาลีดอยู่นะครับผม สิบเอ็ดมีนาหกห้านะครับผม ประกันท้องนะครับผม ประกันท้องประกันตำหนิหน่อยเนาะ
แม่น
ส้นสูงไรมาเลยครับได้วัดบ่
บ่ได้วัดไหม
เอาประมาณร้อยสี่สิบสามบวกนะครับพี่น้อง
แม่นร้อยสี่สิบสามอยู่ดอก
จากสายตานะครับผม ร้อยสี่สิบสามบวกนะครับผม บ่มีตำหนิแล้วเนาะ เอาประกันตำหนิให้นะครับผมดูคางดู ยังประกันให้เครื่องอมนะครับผมฝ้อยหางสวยนะครับบ่ได้ตัดบ่ได้ย้อมนะครับพี่น้อง เอา งัวเฉียงเชียงนะครับผม ผู้ใดอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์นะครับผมราคาอีกเทื่อนึงได้
ฮะ
ห้าสิบเท่าไหร่ก็
เปิดอยู่ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดราคาห้องนะครับผมต่อรองในเบิดมือแล้วครับพี่น้องต่อจนสวยพุ่นละถ้าบ่หิวข้าวนะครับผม ห้าหมื่นเจ็ดได้งัวแม่มันท้องแรก ไปเลี้ยงไปเชยชมนะครับผม
สามเดือน
สามเดือน คือตรวจท้องแล้วเนาะเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ถ้าบ่มั่นใจก็ไปตรวจอีก
บ่มั่นใจตรวจอีกก็ได้
แต่ว่าถ้าท้องเพิ่นบ่เสียนะครับพี่น้องเจ้าของงัวเจ้าของไม่เสียเอานะครับผมถ้างัวท้อง ก็คือกติกาวางกันไว้จังซี่นะครับผม ตรวจท้องนะครับผมกรณีงัวประกันท้องนะครับผม ถ้างัวไม่ท้องนะครับผมเจ้าของงัวเสียนะครับผมแต่ก็บ่ต้องซื้อบ่ต้องขายกันนะครับผมขึ้นกันได้ แต่ถ้างัวท้องนะครับผมตามเพิ่นเว้านะครับ เจ้าของไม่ก็เสียทั้งค่าตรวจเสียทั้งค่างัวที่คุยกันไว้นะครับผมมันเป็นจังซั่นน้อยเนาะตลาดนัดซุมื้อนี้
แม่นครับ
เอา เว้ากติกากันฟังเข้าใจรู้เรื่องนะครับพี่น้อง ฝากเบอร์ติดต่อจักหน่อยนะครับไอ้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
แปดสี่หกห้า
แปดสี่หกห้าไอ้ยังครับ
ห้อยนิดครับห้อยนิด
ห้อยนิดนะครับผมว่ามาทางไหนอ่ะ
ชื่นชมชื่นชม
ชื่นชมสารคามนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันมันเด้อครับผม ห้อยนิดนะครับผมพี่น้องทางชื่นชมสารคามนะครับผม ขยับมาเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เอา เพิ่นก็สิจูงงัว เข้าห่มเข้าอันจักหน่อยแล้วนะครับผม ขอเบิ่งไปตลาดบ่พี่น้อง เอ๊ะ ของเสียกนะครับพี่น้องเอาท่านใดที่มักจังใดนะครับผมฝากคอมเมนต์นะครับผมฝากคอมเมนต์มาจักหน่อยนะครับผมอยากให้บ่าวเอถ่ายงัวจังใดให้เบิ่งนะครับผมอยากเบิ่งงัวโค้งงัวผู้นะครับผม คอมเมนต์เข้ามาจักหน่อยนะครับผม พี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับผม มักบ่คือกันเบิ่งบ่คือกันนะครับผมคอมเมนต์เข้ามานะครับผม มักจังใดเบิ่งจังใดนะครับผมหลายปานใดครับอ้ายแม่ลูก
อันนี้เปิดไว้ห้าสิบสองนะครับ
แปดสิบสอง
ห้าสิบสอง
บ่อยฟังผิดนะครับพี่น้อง
ห้าสิบสองครับ
ห้าหมื่นสองพันนะครับผมเอา
แม่ก็แม่แยกก็ได้ลูกแยกก็ได้คือกัน
เอาแยกแยกลูกหลายปานใดครับ
แยกลูกห้องไว้สามหมื่น
ลูกสามหมื่นแม่เด้ครับ
แม่ห้อง
เศร้าตัวนี้
เก้าห้า
เอา แยกลูกแยกเมียก็ได้นะครับผม
เดี๋ยวส่งฟรีหน่อยลูก
ส่งฟรีร้อยโลพร้อมลูกสามหมื่นเมียเศร้าหาเอาถ้าเอาคู่กันก็หาหมื่นเท่าไหร่ก็ได้
แม่
เอา เอาคู่กัน เอาคู่กันหาหมื่นกว่า เอาผู้ใดมักนะครับพี่น้องผู้ใดมักแยกลูกแยกแม่เพิ่นแยกให้นะครับผม แม่เศร้าหาลูกสามหมื่น เอา เอาน้ำกันก็เอานะครับพี่น้อง ผู้ใดมักงัวโค้งหลายคนหลายท่านอาจจะเอาเอาแตแม่นะครับผมเพราะว่ามักโค้งนะครับผมมักเป็นงัวโค้งงัวหยังแต่ว่าหลายคนมักข้างไข่ในงัวน้อยนะครับผมมักข้างไข่ในงัวน้อยงัวกำลังยานมนะครับผมก็เอาลูกไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเป็นงัวสาวเอาไปแต่งเขาไว้ตีเอฟแล้วแต่พี่น้องนะครับผม
ไปวัดอีสุนารีก็บ่กล้าเอาเนาะ
เอา งามๆของไอ้เรา
ล้านหนึงทั้งแล้วเว้ยไปว่าหูเป็นข้าน่ะ เอ็นข่อยได้เป็นอิสุนารีแหละไม่ใช่ข่อย
ไอ้ไม้ตัวครับมือนี่
มาสองคมครับ
เอาคมนี่อะไรไปเลยครับผม
ของเลี้ยงดอก
อันนี้เปิดไว้สี่สิบแปด
สี่สิบแปดแม่ลูก
ครับแม่ท้องท้องสี่เดือน
เอาแม่แม่ประกันท้องนะครับผม
แม่ประกันท้องครับ
ท้องพ่อใดครับ
ท้องไอ้ท้องตัวบานเท่าเนี่ยครับ
เอา ท้องโค้มตัวน้ำบันแต่ว่าประกันท้องนะครับ ตรวจได้ล่วงได้นะครับพี่น้องถ้าเพิ่นประกันท้องนะครับผมคือประกันท้องคือตรวจได้ล้วงได้นะครับผมบ่มีจกตากันแล้วครับพี่น้องซุมื้อนี้หมออยู่ท้ายตลาดนะครับผมถ้าท้องเป็นตามเจ้าของงัวเว้าอีดีก็จังซื้อจังขายกันนะครับผมสี่สิบแปดได้ได้
ครับ
คู่นี้บ่แยกเนาะ
นี่ก็แยกกัน
คู่นี้แยกแยกแม่อะไรนะครับ
แยกแม่มัน
เอาเดี๋ยวให้ไอ้เราคำนวณราคาเบิ่ง
มัน คือก้อนคือก้อน
แม่มันเท่าไหร่เนาะครับถ้ามันแยกแยกแม่แยกลูกนะครับผมหลายคนอาจจะอยากได้แต่แม่หลายคนอยากได้แต่ลูกนะครับผมแล้วแต่ผู้มักนะครับพี่น้องเอาแต่ว่าราคารวมบนห้องไว้สี่หมื่นแปดพันนะครับผมแม่ประกันท้องนะครับพี่น้องประกันท้องสี่เดือนนะครับผมเอาจังโทรมาหลังไม่ก็ไปแล้วนะครับผมถ้าจะแยกจะขายนะครับผมไอ้ฝากเบอร์ติดต่อจังไรนะครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดสี่นะครับผมไอ้ยังครับ
ไอโบครับ
ไอ้โบงัวมาทางไหนไอ้ของ
มาทางไอ้สีสมเด็จ
ศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จ
ครับ
จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆด้วยครับผมเอางามๆนะครับพี่น้องท้ายตลาดแล้วนะครับผมเอาทางบนมันก็ต่อร่องกันไล่ขึ้นรถขึ้นล่าไกลเบิดแล้วนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมใบก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เขามารับชมเขามาติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จักหน่อยนะครับผมเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเอในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องคลิปหน้าคลิปใหม่จังพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวเอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม